สวัสดีครับ ก็จะเป็น ขั้นตอนการทำ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็หาจาวปลวกนะครับ ขุดจาวปลวก ใต้ดินมานะครับ แล้วก็ เอาข้าวนะครับ มาผสม คลุกเคล้านะครับ ให้เข้ากัน นะครับ เพื่อ ให้จุลินทรีย์ เขา ขยายตัวได้ดีครับเขาเจริญเติบโตได้ดีกินอาหารได้ดี นะครับ ก็ขยำขยำไป นะครับ ขยำให้เข้ากัน ทุกเม็ดนะครับ ก็ เมื่อเราขยำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เอาไปใส่ใน ภาชนะ นะครับ ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 3 วันนะครับ จุลินทรีย์ก็จะ ขยายเชื้อ นะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูนะครับอีก 3 วัน จะเป็นอย่างไรนะครับ มีฝ้าขาวขึ้นมาไหม นะครับ ทีนี้ก็เอาปิดฝาตั้งไว้ ในร่มลำไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ